สวัสดีค่ะ ทำกับข้าวง่ายๆ by ก้อยค่ะ จะมาชิมกรีกโยเกิร์ตให้ดูค่ะว่ามันเป็นรสชาติยังไงนะคะ ชิมตัวกรีกโยเกิร์ตก่อนเลย มีความมันๆนัวๆนะคะ อร่อยดีค่ะ ทานคู่กับผลไม้นะคะ ใครมีผลไม้อะไรก็เอามาทานคู่ได้ค่ะ วันนี้มีข้าวโพดกับกล้วยหอมค่ะ อร่อยเข้ากันดีค่ะ ถ้าใครมีผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ก็เอามาทานคู่กันได้นะคะ จะทำให้รสชาติอร่อยขึ้น อร่อยดีค่ะ สรุปว่ากรีกโยเกิร์ตอร่อยดีนะคะ แต่ว่าใช้เวลาทำนานมาก กว่าจะได้กินใช้เวลาไปตั้ง3 วันนะ ถ้าเพื่อนๆชอบลองไปทำตามกันดูนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ